สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อาลัย อาสาทหารพราน เปลี่ยน ศิริสุข อาลัย อาสาทหารพราน เปลี่ยนศิริสุข เสียชีวิตแล้ว สละชีพ ปะทะคนร้าย เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 เจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.บันนังสตา จังหวัดยะลา รับแจ้งจากศูนย์วิทยุว่ามีเหตุยิงกันในพื้นที่บ้านคอลอบาแล ตำบลบาเจาะ อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา หลังรับแจ้งจึงได้นำกำลังเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ทหารพราน และตำรวจในพื้นที่สภ.บันนังสตา จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุทราบว่ากำลังเจ้าหน้าที่ทหารพราน สังกัดกองร้อยทหารพรานที่ 4105 ได้ปะทะกับกลุ่มก่อความไม่สงบ โดยคนร้ายแอบซุ่มในป่าสวนยาง และใช้อาวุธปืนสงคราม ยิงเข้าใส่เจ้าหน้าที่ทหารพรานชุดดังกล่าว จึงเกิดการปะทะกันขึ้น เป็นเหตุให้อาสาสมัครทหารพราน เปลี่ยน ศิริสุข สังกัดกองร้อยทหารพรานที่ 4105 ถูกยิงเข้าบริเวณท้ายทอย จึงใช้รถเกราะเข้ากำบัง เพื่อนำตัวผู้บาดเจ็บออกจากพื้นที่ และนำส่งโรงพยาบาล แต่ผู้บาดเจ็บได้เสียชีวิตก่อนนำตัวส่งถึงโรงพยาบาลบันนังสตา จังหวัดยะลา ล่าสุดเจ้าหน้าที่เข้าทำการควบคุมพื้นที่เกิดเหตุ เพื่อทำให้พื้นที่ปลอดภัย ป้องกันอันตรายที่อาจเกิดกับประชาชนเพิ่มเติม ก่อนเข้าดำเนินการตรวจสอบพื้นที่ เพื่อรวบรวมวัตถุพยานหลักฐานต่างๆ เตรียมขยายผล ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วที่สุด ทั้งนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า สดุดี อาสาสมัครทหารพราน เปลี่ยน ศิริสุข วีรบุรุษผู้กล้า ผู้สละชีพ ในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องชายแดนใต้ จนวินาทีสุดท้ายของชีวิต และขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัว วีรบุรุษผู้กล้า พร้อมขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชน หากพบบุคคลต้องสงสัยเข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่ สามารถแจ้งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์สายตรง แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ภาค 4 เบอร์โทรศัพท์สายด่วน กรมน.ภาค 4 1341 และหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ได้ตลอด 24 ชั่วโมง รวมทั้งขอเรียนให้ทราบว่าผู้ให้การสนับสนุนผู้กระทำความผิดด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การนำพาซ่อนเร้น การให้การสนับสนุนที่พักพิง หรือการสนับสนุนเสบียงอาหาร จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 189 ต้องระวังโทษ จำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ